บักเขืออีหยังอะพี่น้อง จำชื่อบ่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับนุ๊กนิคคือเก่านะพี่น้อง มา มื้อนี้ได้ส้มไข่ปลานะครับพี่น้องนี่ แบบหมกให้มันสุกแล้วนะพี่น้องนี่ หอมๆ เลยพี่น้อง แกล้มกับลูกโดดนะ กับผักหลายอย่างเลยพี่น้อง มา ใส่กับข้าวเหนียวครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง คำใหญ่โพด หอมเลยนี่พี่น้อง ส้มไข่ปลา นี่ครับ แซ่บพี่น้อง บักเขืออีหยังอะพี่น้อง จำชื่อบ่ได้ เข้ากันดีเลย เอาช้อนซดเอา จับยากพี่น้อง หอม ปิ้งใส่ใบตองพี่น้อง รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวหอม แซ่บเข้ากัน เทิงคุยเทิงซดพี่น้อง เข้ากันแฮงกับผัก บักเขือแหม เอาพี่น้อง ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ๊กนิคนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ๊กนิคนะพี่น้องนะ แล้วก็เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้อง ถ้าชมเลยนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับพี่น้องนะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆ นะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แบมือก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ